โหนี่ไขมันฉันเหรอเนี่ยไขมันมันออกไปสักทีค่ะอยู่กับมันมาสี่ปีแล้วค่ะแบบร่างพังแบบหนักมากคุณหมอช่วยขอบคุณมากเลยค่ะรู้สึกดีค่ะ หลังจากที่คลอดน้องอะค่ะก็หน้าท้องก็ขยายน้ำหนักมันขึ้นเยอะค่ะแล้วก็พุงก็เลยย้อย ใช่ค่ะดูที่เดียวเลยใช่เพราะว่าที่นี่เขาดังเรื่องดูดไขมันเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็บอกแล้วก็ติดตามเพจมาตลอดเลยค่ะ นานมากค่ะตั้งแต่ลูกคนแรกเลยค่ะ สามสี่ ปีแล้วก็จะตัดสินใจมาเพราะว่าตอนแรกก็กังวลกลัวหลายอย่าง กลัวเจ็บเอยกลัวผลข้างเคียงเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวแบบอุ๊ยคิดไปเองอะค่ะมโนไปเองเยอะมาก พอได้มาทำแล้วเนี่ยมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็คุณหมอช่วยได้เยอะเลยชวนคุยนู่นนี่นั่นคือเคยดูแต่ในรีวิวที่เขาดูดกันไงคะแบบพอมาดูดจริงๆแล้วก็แบบแป๊บเดียวเองค่ะแล้วก็ไม่เจ็บด้วย ดีมากค่ะทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเลยพูดเก่งมากเลยอะ <laughs> อัธยาศัยดีทุกคนเลยค่ะแบบว่าโอ้โหรู้สึกดีมากเลยแบบไม่มีใครบึ้งตึงเลยรู้สึกดีมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลดีมากใครสนใจก็เชิญนะคะ <laughs> ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ